สำหรับงานเทศกาลตรุษจีนที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธินะคะก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะยังไงก็สามารถไปร่วมกันได้พรุ่งนี้เหลืออีกหนึ่งวันค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะมาร่วมงานการกุศลธารน้ำใจสู่มัสยิดกลางปริกที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ นายชาดาไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นประธานในการเปิดงานการกุศลธารน้ำใจสู่มัสยิดกลางปริกชุมชนทุ่งออกในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะงานนี้นะคะเป็นงานหารายได้ในการจัดซื้อที่ดินวากัฟเพื่อไปทำคูโบสาธารณประโยชน์ โดยในพิธีเปิดนะคะก็มีหน่วยงานในพื้นที่ส่วนราชการต่างๆก็ไปร่วมต้อนรับทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะรวมถึงนายอำเภอสะเดาและคณะกรรมการมัสยิดก็ไปร่วมต้อนรับกันอย่างคับคั่ง สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะถือว่ามัสยิดปริกได้มีการกำหนดจัดงานขึ้นระหว่าง สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะในการมีเป้าหมายก็คือนำหารายได้จัดซื้อที่ดินวากัฟนะคะเพื่อทำกูโบสาธารณประโยชน์ซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนสองล้านบาท โดยบอกว่าปัจจุบันนะคะกูโบส่วนกลางที่ใช้อยู่ค่ะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่การใช้งานทำให้ทางมัสยิดนะคะจึงได้มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อหาข้อสรุปเพื่อจัดหาและก็ซื้อที่ดินทำกูโบขึ้นจนสามารถหาที่ดินที่อยู่ไม่ไกลจากกูโบเดิมได้และได้มีมติให้มีการจัดงานการกุศลเพื่อหารายได้จัดซื้อที่ดินวากัฟทำกูโบสาธารณประโยชน์ต่อไป ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีอย่างยิ่งที่มาร่วมงานการกุศลที่ทางมัสยิดกลางปริกที่จัดขึ้นเพื่อหารายได้จัดซื้อที่ดินวากัฟ นอกจากนี้นะคะบอกว่าการทำกูโบสาธารณประโยชน์ซึ่งกูโบถือเป็นสุสานสาธารณะไม่มีการซื้อที่จองล่วงหน้าและถือเป็นบ้านหลังสุดท้ายของพี่น้องชาวมุสลิมดังนั้นจึงต้องอาศัยแรงศรัทธาจากชาวมุสลิมทุกคนในการช่วยการจัดซื้อที่ดินวากัฟเพื่อมาทำกูโบสาธารณประโยชน์ให้สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็มีการจัดเลี้ยงอาหารให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานมีการออกร้านจำหน่ายสินค้ามีกิจกรรมบนเวทีซึ่งก็มีการแสดงความสามารถของเด็กๆนักเรียนต่างๆในมัสยิดในพื้นที่อำเภอสะเดารวมถึงการบรรยายจากผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่เป็นที่รู้จักและก็เคารพนับถือด้วยค่ะ